สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ไก่ขันแต่เช้าเลยนะครับ มื้อนี้ว่าสิแกงหน่อไม้พี่น้อง เมนูมื้อนี้ยามเช้าๆ บ่ได้กินแกงหน่อไม้มาดนนะครับ ก็เลยว่าสิแกงหน่อไม้ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการแกงแบบง่ายๆ บ้านๆ ครับพี่น้องครับ ไปครับ นี่ครับ มื้อนี้ไปเก็บใบยานางจากป่ามาก็ล้างเศษดินเศษหยังออกนะครับ ฝุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้หน่อไม้นะครับ มาเรียบร้อย สามหน่อพอครับ อิ่มครับ เพราะว่ากินคนเดียว ก็สิใส่ส้อมเนี่ยครับ เคี่ยนนะครับ ภาษาบ้านผมเอิ้นเคี่ยนนะครับ สมัยก่อนคันผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเอาหนามขัดเค้าหรือว่าเข็มเนี่ยนะครับ มาเคี่ยนให้มันเป็นเส้นน้อยๆ นะครับ พี่น้อง ครับ ใกล้สิแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ ล้างเรียบร้อยนะครับ อีกน้ำหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากนั้นก็ล้างใบยานางสะอาดเรียบร้อย พร้อมยีนะครับ บ้านผมเอิ้นยอง ยองเอาน้ำมันออกนะครับ ให้น้ำใบยานาง น้ำเขียวๆ มันนี่ ซึ่งเฮาสิเอามาแกงใส่หน่อไม้นั่นเองนะครับ ถึงขั้นตอนการสิยองใบยานางแล้ว ก็ยองจนกว่าน้ำเขียวมันออกนะครับ หรือน้ำคลอโรฟิลล์นะครับ สีเขียวๆ ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับผม นี่นะครับ หลังจากได้น้ำใบยานางแบบเข้มข้นนะครับ ไปตำพริกต่อนะครับ ส่วนผสมผมใส่แค่พริกแห้งนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ ผมบ่ใส่ข้าวเบือนะครับ พี่น้อง สูตรผมเอาแบบง่ายนะครับ เพราะว่าบ่ได้แช่ข้าวเบือไว้ ตำจนพริกแหลกนะครับ บางคนอาจจะเอาแหลกกว่านี้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ หลังจากนั้นนะครับ กระทะผมใส่กระทะไฟฟ้านะครับ แบบง่าย แล้วก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ เปิดไฟปุ๊บ ครับ เอาพริกที่ตำไว้ โขลกไว้นะครับ ลงให้หมดเลยครับ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับ แกงหน่อไม้คันว่าเผ็ดมันก็จั่งว่าแหละครับพี่น้อง นี่น้ำปลาร้าครับ ใส่ปริมาณพอดีนะครับผม เครื่องปรุงนี่ผมสิข้ามขั้นตอนการใส่เครื่องปรุงไปนะครับ บางคนก็ใส่ผงชูรสนะครับ น้ำปลา เกลือนะครับ แล้วแต่เนาะ หลังจากนั้นนะครับ มันเดือดแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่ลงไปนะครับ ภาษาบ้านผมศรีสะเกษก็กินๆ ไปๆ นะครับ หลังจากใส่ลงไปเรียบร้อยก็รออีกประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็สิเดือด เดือดแล้วก็สามารถชิมรสชาติได้นะครับ ว่าเฮาต้องการแบบใดนะครับ ตอนนี้ก็เดือดฟดเรียบร้อยนะครับ บ้านผมเอิ้นฟด มันฟดแล้วนะครับ ได้ที่เรียบร้อย ความจริงนี่สุกแล้วนะครับ เพราะว่าหน่อไม้ก็ต้มมาแล้ว เดือดเรียบร้อยนะครับ ข้ามขั้นตอนเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ผักอีตู่นะครับ ใส่นางตู่ลงไปหรือแมงลัก เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม ชิมเรียบร้อย รสชาติพอดี ถือว่าลงผักได้เลยนะครับ นี่ครับ แกงแบบบ้านๆ นี่ครับ เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยพร้อมกินครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เมนูแกงหน่อไม้ง่ายๆ บ้านๆ อีสานบ้านเฮานะครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับ พบพ้อกันใหม่เทื่อหน้านะครับผม สวัสดีครับ